ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีครับ เมื่อถึงวันที่หมอเกษียณ หมอก็เลือกที่จะปลูกต้นไม้ เป็นงานอดิเรกเพื่อทำให้จิตใจหมอมีความสุขนะครับ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับ จะหาวิธีดูแลสุขภาพใจอย่างไรเมื่อถึงวัยสูงอายุ วันนี้ไปฟังคำแนะนำดีๆจากคุณหมอผู้เชี่ยวชาญกันเลยครับ การเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพใจในผู้สูงอายุ ควรระวังเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะในผู้สูงอายุหรือประมาณ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ ร่างกายก็จะมีความเสื่อมถอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีโรคเรื้อรังต่างๆเข้ามามากมายนะคะ นอกจากนี้เนี่ยวัยสูงอายุก็เป็นวัยที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูญเสียหน้าที่การงานจากการเกษียณ หรือว่าสูญเสียบุคคลที่รัก หรือว่าลูกต้องมีครอบครัวออกไปนะคะ ซึ่งสัมพันธ์กับความกังวล เช่น กลัวว่าจะเป็นภาระ หรือว่ากลัวว่าจะถูกทอดทิ้งนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยทำให้ผู้สูงอายุอาจจะเกิดภาวะซึมเศร้า หรือว่าวิตกกังวลได้ค่ะ
การดูแลสุขภาพใจทำอย่างไรให้มีความสุขครับ
ผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะมีความกังวลหลายอย่างนะคะ เช่นเป็นทุกข์กับอดีตมากเกินไป หรือว่ากังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หมอขอแนะนำว่าให้มองโลกอย่างเป็นกลาง แล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันนะคะอ่าแล้วก็ถ้าเกิดมีความเครียดเนี่ยก็ต้องมีการจัดการอย่างเหมาะสมนะคะ เช่นบางคนอาจจะหันเข้าหาศาสนาใช้ธรรมะเป็นที่พึ่ง หรือว่าการที่เล่าให้คนอื่นฟังเนี่ยก็อาจจะช่วยได้นะคะ
ก่อนที่จะเข้าสู่วัยสูงอายุควรเตรียมความพร้อมอย่างไรครับ
ลองมองหาข้อดีของการเกษียณนะคะ เช่นมีโอกาสทำสิ่งที่ชอบที่ตอนทำงานอยู่เนี่ยต้องมานั่งคิดถึงวันลา แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำ เป็นช่วงเวลาของการกลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ หันมากินอาหารที่มีประโยชน์ หันมาออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ นอกจากนี้เนี่ยการเกษียณก็ถือเป็นการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ไฟแรงเข้ามาทำงานให้องค์กรที่เรารักนะคะ นอกจากนี้ผู้สูงอายุที่ไม่มีครอบครัวนะคะ ก็อย่าลืมวางแผนการเงินเพื่อใช้ในอนาคตด้วยนะคะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขแม้สูงวัยชีวิตก็มีความสุขสุขภาพดีได้ แต่ถ้าการนอนหลับรบกวนความสุขต้องติดตามสัปดาห์หน้าทำอย่างไรทำให้หลับง่ายหลับสบายแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน